สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิววาวปลดเทียมนะครับ นี่ครับ ตัววาล์ว นี่ครับ ของเทียมครับ ซื้อมา ไม่มีตังค์ซื้อของแท้ครับ ต้องใส่เทียมไปก่อน แล้วก็เป็นสายครับ ใช้งานได้จริงครับ นี่ครับ ต่อไล่เรียบร้อยแล้วครับ เป็นวาวปลดนะครับ วาวปลดเทียม ปั๊มบนก็เทียมครับ ปั๊มล่างของแท้ครับ ปั๊มล่างของแท้ สายน่าจะเทียมครับ เดี๋ยวจะลองปลดให้ดูครับ เฮ้ย โทรศัพท์หลุด แป๊บหนึ่งนะครับ ทำโทรศัพท์ อ่า โอเค สายแน่นเกิน เดี๋ยวจะปลดให้ดูนะครับ อ่า มันปลด ใช้งานได้จริงไหม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ สายมันตึง นี่นะครับ ปลดเล่นอีกแล้วครับ เดี๋ยวก็พัง <laughs> นี่ครับ ปลดแล้วครับ ไม่มีน้ำมันเบรกไหลออกมานะครับ นี่ครับ ปลดเล่นบ่อยไม่ดีครับ เดี๋ยวรั่วครับ น้ำมันไหลมา เดี๋ยวเช็ดก่อนครับ เทะ เป็นวาล์วปลดของเทียมครับ ตัวละ สองพันห้า อืม โฟกัสหน่อย นี่ครับ ทีนี้ก็จะลองใส่กับให้ดูครับ